กดเงินที่ญี่ปุ่นง่ายๆ ฟรีค่าธรรมเนียม มองหาตู้ที่มีสัญลักษณ์ 7-Eleven แบบนี้ได้เลยครับ จากนั้นเสียบบัตร Travel Card เข้าไปที่ช่องเสียบบัตรได้เลยครับ ในกรณีนี้เนี่ยเราใช้บัตรของ youtrip ที่ญี่ปุ่นจะไม่เสียค่าธรรมเนียมในการกดเงินเลยนะครับ โดยตู้นี้มีเมนูภาษาไทยให้เลือกใช้งานกันด้วย สามารถเลือกที่ถอนเงินตรงนี้ได้เลยครับ ตู้จะเตือนว่าจะเสียค่าธรรมเนียมโดยแล้วแต่บัตรที่คุณใช้นะครับ ส่วนตรงนี้สามารถกดข้ามไปได้เลย ใส่รหัสบัตร เอ ที เอ็ม เข้าไป เลือกจำนวนเงินที่ต้องการได้เลยครับ หรือสามารถกดจำนวนเงินที่ต้องการเองก็ได้ ตรงนี้กดยืนยันไปครับ ตู้จะคืนบัตรพร้อมกับใบเสร็จออกมา เท่านี้เราก็ได้เงินสดไปเที่ยวญี่ปุ่นกันแล้ว โกโก้